ครับผม ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกรอบนะครับสำหรับ Cat สามสามสามหนึ่งสามคันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นงาน เก็บเป็นงานเก็บครับวันนี้ เก็บอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บข้างคลองครับ วันนี้ นี่ครับ เก็บความเรียบร้อยนะครับ งานเคลียร์ริ่งต้นไม้ก็จบไปแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังนึงแต่ยังกองรอรถหกล้อมาขนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นงานเก็บเรียบข้างคลองครับ ปาดเก็บ อ่าความเรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้ก็เห็นมีเอาน้ำมา ให้มันปาดง่ายๆมันฉาบปูนครับ <laughs> มีน้ำมาใส่ครับ พี่แกทำเหมือนฉาบปูนเลยครับนี่ นี่เป็นงานเก็บครับวันนี้ ครับ ตอนแรกแห้งๆเอาน้ำมาใส่ให้มันฉาบมันฉาบปูนมาลองดูครับ แต่กิ่งไม้เยอะไปนิดนึงนะครับ ส่วนวันตัวนี้ก็เป็นงานเก็บข้างคลองนะครับ เป็นงานเก็บเคลียร์ริ่งทำความสะอาดต้นไม้นะครับ ไม่ใช่งานขุดลอก มันก็เลยต้องทำลักษณะประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ เก็บทำความสะอาดข้างคลองเฉยๆนะครับ ก็ใจเย็นครับไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆปาดมาครับ แต่กิ่งไม้เยอะไปนิดนะครับ ใจเย็นมากครับ คนขับ ฟังแต่เสียงเร่งเครื่องก็น่าจะพอรู้ว่าเบาๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับไม่รีบครับ อืม <laughs> เติมน้ำครับเติมน้ำ แห้งไปว่างั้นครับ อืม อืม เติมน้ำจะได้ฉาบได้หมดปูน นี่ครับ คันนี้นี่เสียงเงียบมากนะครับ เสียงนิ่งมากเงียบมาก เป็นกระทัดรัดดีครับ อยู่เขตนี้เห็นมีอยู่คันนี้คันเดียวนะครับ ที่รถเป็นแบบเขาเรียกว่าทรงอะไรอะเหมือนกระปุกนะครับทรงนี้นะครับ เห็นอยู่คันเดียวในแถวๆบ้านกวดเราเนี่ยนะครับ มีอยู่คันเดียว ปาดเก็บเรียบไปครับ รอ รถดำมานะครับ มีเติมน้ำ นิ่งมากเครื่อง คงจะประหยัดน้ำมันน่าดูนะครับเนี่ย อืม เอายังกับฉาบปูนเลยครับ ปกติผมเห็นเขาทำแห้งๆนะเจ้านี้ชอบเปียกๆครับเอาน้ำใส่ให้เปียกๆก็จะฉาบเหมือนปูนครับ สูตรใครสูตรมันครับ คนขับแต่ละคนนี่ถนัดไม่เหมือนกันนะครับ บางคันก็ที่ผมเคยเห็นนะครับ อัดลูดจากข้างล่างขึ้นบนครับ ดึงตรงดึงตรงขึ้นมาแล้วเจ้านี่เล่นปาดข้างครับ เติมน้ำครับ นะครับ เติมน้ำให้เปียกแล้วค่อยปาด ความถนัดส่วนบุคคลครับ เกือบหมด นี่ครับ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งโน้นนี่เสร็จแล้วเหลือฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธี เขาเรียกว่าเคล็ดลับของใครของมันครับ <laughs> งานงานฉาบดินครับงานฉาบดินโอเคครับผม สวัสดีครับ